คล่องตัวการเลี้ยวการนี่ยังคือถือว่าคล่องตัวดีครับรุ่นนี้ที่ผมใส่มาถือว่าโอเคอยู่ครับ ปกตินี่ถ้าเขาว่าล่มนี่ คือฮอด2 ทุ่มนี่สบายสบายเลยครับ สวัสดีครับผมชื่อบรรจงใจเที่ยงครับอยู่ อำเภอวาปีปทุมครับ อ๋อพอดีกับมี พี่สายเพิ่นใส่อยู่แล้วครับแล้วก็เพิ่นแนะนำให้ใส่ว่ามันคล่องตัวดีผมก็เลยทดลองใส่แล้วก็แม่นๆคือเพิ่นเว้าอยู่ครับ1 ไร่นี่ใช้เวลาประมาณเกือบประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ แต่ว่าใส่คนนี่5 คนก็สิคือสิบ่แล้วหรอกมันก็สิไวกว่ากันหลายอยู่ครับเป็นมือเลยครับ อ๋อถ้าเขาบ่ล่มมากนี่ผมก็ได้30กว่าไร่30 ไร่ขึ้นครับแต่ว่าถ้าเขาล่มนี่ก็ประมาณ20ครับได้อยู่ครับ ปกตินี่ถ้าเขาบ่ล่มนี่ คือฮอด2 ทุ่มนี่สบายสบายเลยครับ อ๋ออันนี้ก็คือเก็บเกี่ยวสบายแล้วก็บ่ฮ้อน คือเขาสามารถทำงานต่อเนื่องได้แบบ เวลาทำงานนี่ที่ยืดขึ้นไปครับคนขับนี่ก็ที่บ่เมื่อยบ่ล้าบ่ฮ้อนแล้วก็ คือทำงานได้แบบสบายสบายครับ อ๋อก็บ่ค่อยมีปัญหาครับคล่องตัวการเลี้ยวการนี่ยังคือถือว่าคล่องตัวดีครับรุ่นนี้ที่ผมใส่มาถือว่าโอเคอยู่ครับช่วงนี้คือไปได้เรื่อยๆอยู่ครับบ่มีปัญหาครับ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน